พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติรวมใจภักดิ์เฉลิมทศมจักรีนฤบดินทร์มหาดุริยางค์ไทยสากล วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีภายหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฉลองพระองค์ครุยพระบรมราชูปถัมภกแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมใจภักดิ์เฉลิมทศมจักรีนฤบดินทร์มหาดุริยางค์ไทยสากลซึ่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับกองทัพไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดขึ้นเป็นการแสดงร่วมกันของนักดนตรีและศิลปินจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การแสดงครึ่งแรกเป็นการแสดงมหาดุริยางค์ดนตรีไทยประกอบด้วยองค์ที่หนึ่งเพลงโหมโรงเฉลิมวชิรราชประพันธ์โดยนายสิริชัยชาญฟักจำรูนศิลปินแห่งชาติและศิลปินแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย องค์ที่สองเพลงเชิดนอกบรรเลงระนาดเอกสิบเอ็ดรางเรียบเรียงโดยนายสิริชัยชาญฟักจำรูนศิลปินแห่งชาติและศิลปินแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยองค์ที่สามเพลงชุดเจ้าพระยาสายน้ำแห่งกาลเวลาและอารยธรรมประพันธ์และเรียบเรียงโดยรองศาสตราจารย์ยุทธนาฉับพันรัตน์รองอธิการบดีแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยส่วนการแสดงครึ่งหลังเป็นการแสดงมหาดุริยางค์ดนตรีสากลประกอบด้วยองค์ที่สี่ไซอัมพวามาร์ชจากอุปรากรไอดาประพันธ์โดยจูเซปเป้เวร์ดีโดยมีนาวากาศเอกลิขิตบุญญาเป็นผู้อำนวยเพลง องค์ที่ห้าบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้แก่มาร์ชราชวัลลภผู้อำนวยเพลงพันโทเกรียงไกรคงสบายมาร์ชธงชัยเฉลิมพลผู้อำนวยเพลงพันตำรวจโทกิติกุลวรรณกิจมาร์ชราชนาวิกโยธินผู้อำนวยเพลงนาวาเอกชุมพลวาราชนนท์ กินรีสวีทประกอบการแสดงระบำบัลเล่ผู้อำนวยเพลงนายวันธนะ ตันเจริญผลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยองค์ที่หกพระเกียรติยศยิ่งฟ้ามหาวชิราลงกรณ์ประพันธ์ดนตรีโดยพันเอกสมเกียรติจุลโอภาสประพันธ์บทร้องโดยพันเอกกิรชิตคุณาวงศ์ขับร้องโดยรัฐเกล้าอมรดิตสวนิตนวพันธ์และผู้ช่วยศาสตราจารย์กิตินันท์ชินสำราญโดยมีพันเอกสมเกียรติจุลโอภาสเป็นผู้อำนวยเพลง หลังจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์วิเลิศภูริวัฒน์ผู้แทนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพันเอกสมเกียรติจุลโอภาสผู้แทนวงดุริยางค์ไทยสากลเหล่าทัพนายอัษฎาวุฒิชูวรรณผู้แทนวงมหาดุริยางค์ไทยเยาวชนแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนางสาววนิดาช่อมะลิผู้แทนคณะนักแสดงคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานช่อดอกไม้ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์ครุยพระบรมราชูปถัมภกฉายพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและกรรมการสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้บริหารมหาวิทยาลัยและผู้บัญชาการเหล่าทัพ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดตากระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านแม่กลองคี อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ทรงติดตามการดำเนินโครงการตามพระราชดำริ โอกาสนี้พระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติชั้นที่หนึ่งแก่ผู้ปฏิบัติงานโครงการตามพระราชดำริโรงเรียนแห่งนี้สังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสี่ จังหวัดตาก เปิดสอนระดับก่อนประถมศึกษาถึงประถมศึกษา มีนักเรียน หกร้อยหกสิบแปด คน คะแนนเฉลี่ยของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในการทดสอบโอเน็ตมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ทั้งวิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ แต่คะแนนต่ำกว่าระดับประเทศ แก้ไขด้วยการสอนเสริม และนำข้อสอบเก่ามาให้ฝึกทำ รวมทั้งเชิญครูจากโรงเรียนโมโกรวิทยาคม และโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีมาช่วยสอนวิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษ การเสริมสร้างศักยภาพทางการอาชีพมีวิทยาลัยเทคนิคแม่สอด และวิทยาลัยเทคนิคตาก มาสอนวิชาต่างๆได้แก่ ทอผ้าพื้นเมืองกี่เดียว เสริมสวย สัตไรและตัดผม ร้านเบเกอรี่ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ซ่อมเครื่องยนต์เล็ก ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าเบื้องต้น และคาแคร์เป็นชั่วโมงสอนเสริมหลังเลิกเรียน เพื่อนำไปประกอบอาชีพเสริมได้ในอนาคตโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เนื่องจากชุมชนมอบที่ดิน สิบห้า ไร่ให้โรงเรียน เพื่อปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ยืนต้น ไม้ผลและถั่ว เลี้ยงไก่ เป็ดและปลา สำหรับประกอบอาหารกลางวัน ทำให้นักเรียนมีการบริโภคอาหารครบห้าหมู่ มีสุขภาพแข็งแรง สมองแจ่มใส ผลผลิตที่เหลือนำไปจำหน่ายเข้ากองทุนของโรงเรียนเพื่อนำเงินมาจ้างศิษย์เก่าและเด็กที่จบการศึกษาไปแต่ยังไม่มีงานทำมาเป็นครูในสาขาวิชาที่ขาดแคลนและใช้ในกิจกรรมของโรงเรียน โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลอุ้มผางที่ส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตรวจไปตรวจรักษาโรคแก่ครูนักเรียนและราษฎรมีผู้รับบริการหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจและทางเดินอาหารและส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลไปออกหน่วยให้บริการมีผู้เข้ารับบริการรักษา สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ราย พร้อมกันนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงซึ่งต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการศึกษาให้กับเยาวชนในท้องถิ่นห่างไกลที่จะช่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนชมรมดนตรีไทยชื่อชุมนุมศิลป์ยอดดอยมีสมาชิกหนึ่งร้อยสี่สิบคนเป็นดนตรีไทยสี่สิบห้าคนดนตรีสากลสามสิบห้าคนและวงดุริยางค์หกสิบคนวันนี้เป็นการแสดงของวงดนตรีไทยเพลงระบำขวัญชาติธงชัยทำนองเพลงลาวสมเด็จโรงเรียนมีพัฒนาการดีขึ้นเป็นลำดับนักเรียนได้ศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาทุกคนส่วนหนึ่งมาจากผลงานของครูใหญ่ซึ่งได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีคุณลักษณะของความเป็นครูสี่ประการได้แก่ความรอบรู้การสอนดีมีคุณธรรมจรรยาบรรณและมุ่งมั่นพัฒนา
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานส่งเสริมการศึกษาและการจัดสร้างอาคารเรียนโรงเรียนโมโกรวิทยาคมอำเภออุ้มผางซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบลตั้งขึ้นตามพระราชดำริเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กลองคีและบ้านใกล้เคียงได้เข้าศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาระยะแรกเปิดเป็นห้องเรียนสาขาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นของโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมโดยขอใช้อาคารเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กลองคีเป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนชั่วคราวปัจจุบันเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียน สองร้อยแปดสิบสอง คนได้รับการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลกเข้ามาพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์โดยศูนย์บริหารงานการพัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มีการปรับหลักสูตรพร้อมปรับรูปแบบการเรียนการสอนและวิเคราะห์ผลให้เหมาะสมเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเครื่องคอมพิวเตอร์ สิบแปด ชุดเพื่อให้นักเรียนมีโอกาสทางการศึกษาเช่นเดียวกับนักเรียนในเมืองและพระราชทานพระราชทรัพย์ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทก่อสร้างอาคารเรียนห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์โรงอาหารอาคารพักนอนและห้องน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ครูและนักเรียนโดยมีมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลช่วยดูแลการก่อสร้าง
เวลา สิบหกนาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่สอดจังหวัดตากในการนี้ทรงวางพวงมาลัยสักการะพระพุทธสิรินาคมุนินทร์ณเจดีย์พระธาตุผาแดงพระธาตุผาแดงองค์นี้เริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สนับสนุนการก่อสร้างโดยบริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชนเพื่อเป็นพุทธบูชาและศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่อีกทั้งเพื่อรำลึกถึงเจดีย์องค์เดิมซึ่งย้ายไปตั้งอยู่หมู่บ้านค้างพิบาลตำบลพระธาตุผาแดงภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปรกซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชื่อพระพุทธสิรินาคมุนินทร์และพระราชทานพระราชานุญาตให้จารึกพระนามาภิไธยสอทอประดิษฐานบนฐานผ้าทิพย์
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมราชมงคลกรุงเทพมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตเข้ารับปริญญาบัตรรวม หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ได้มอบโอวาทความว่าปริญญาบัตรที่บัณฑิตได้รับนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งประการหนึ่งคือเพราะเป็นเครื่องรับรองคุณวุฒิทางการศึกษาว่าแต่ละคนเป็นบัณฑิตแห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพซึ่งมีความรู้ความสามารถในศาสตร์แขนงต่างๆและมีคุณลักษณะเด่นเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติในด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์อีกประการหนึ่งคือเพราะเป็นเครื่องหมายแห่งเกียรติและความภาคภูมิใจที่แต่ละคนได้อุตสาหะพยายามในการศึกษาเล่าเรียนจนประสบผลสำเร็จความรู้ความสามารถและคุณสมบัติดังกล่าวตลอดจนความภาคภูมิใจในตนเองได้นั้นจะเป็นพื้นฐานอันหนักแน่นของการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานทุกอย่างในสังคมปัจจุบันซึ่งเทคโนโลยีและนวัตกรรมได้เข้ามามีบทบาทเกี่ยวข้องกับชีวิตคนเราตลอดเวลาจึงขอให้บัณฑิตตระหนักถึงคุณค่าของปริญญาบัตรที่ได้รับในวันนี้แล้วตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคงที่จะประพฤติตนปฏิบัติงานให้บรรลุถึงความดีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอากาศหนาวเย็นที่จังหวัดราชบุรีและเพชรบุรี วันนี้ณศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานจำนวน สามพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ชุด ไปมอบแก่ผู้สูงอายุและผู้มีรายได้น้อยที่อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารซึ่งประสบอากาศหนาวเย็นในพื้นที่จังหวัดราชบุรีและเพชรบุรีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความหนาวเย็นโดยมีรองผู้ราชการจังหวัดเพชรบุรีรักษาราชการแทนผู้ราชการจังหวัดเพชรบุรีและรองผู้ราชการจังหวัดราชบุรีรักษาราชการแทนผู้ราชการจังหวัดราชบุรีเป็นผู้รับมอบเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอากาศหนาวเย็นต่อไป จากนั้นได้ลงพื้นที่อำเภอสวนผึ้งเชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุสามคนทางนี้จังหวัดราชบุรีสภาพอากาศโดยรวมอยู่ในช่วงฤดูหนาวมีอากาศหนาวเย็นบางพื้นที่ซึ่งได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงปกคลุมประเทศไทยโดยเฉพาะในเดือนธันวาคมและมกราคมจะมีอากาศหนาวจัดเป็นประจำทุกปีเนื่องจากเป็นพื้นที่สูงติดกับเทือกเขาตะนาวศรีส่งผลให้ราษฎรโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กผู้ทุพพลภาพและผู้ด้อยโอกาสที่อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก
องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงยังชีพและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและระนอง ที่ศาลาประชาคมอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงยังชีพและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กรวม สองพันหนึ่งร้อย ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้แก่อำเภอกาญจนดิษฐ์ หนึ่งพันห้าสิบ ชุดและอำเภอดอนสัก หนึ่งพันห้าสิบ ชุดจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีพื้นที่ประสบอุทกภัย สิบเจ็ด อำเภอ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตำบล แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า หมู่บ้าน ราษฎรเดือดร้อนกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีผู้เสียชีวิต สิบ คน บาดเจ็บ สอง คน ปัจจุบันสถานการณ์ส่วนใหญ่คลี่คลายแล้ว ในการนี้องคมนตรีลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุที่ประสบอุทกภัยที่หมู่ที่ สาม ตำบลกะแตะ อำเภอกาญจนดิษฐ์ สาม ครอบครัว พร้อมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอกาญจนดิษฐ์โดยเชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการป้องกันและการช่วยเหลือเช่นการแจ้งเตือนการซักซ้อมแผนและการให้การช่วยเหลือเพื่อให้หน่วยงานต่างๆนำไปเป็นกรอบในการปรับแผนในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพและไม่ให้เกิดซ้ำขึ้นอีกเพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติสุขโดยเร็ว ที่โรงเรียนบ้านสองแพรกอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงยังชีพและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กรวม ห้าร้อยห้าสิบ ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีพระราชฤทัยห่วงใยราษฎรที่ประสบความเดือดร้อน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารและเครื่องดื่มแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยด้วย จากนั้นลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุ ห้า ครอบครัวในตำบลลำเลียงอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองมีพื้นที่ประสบอุทกภัย สอง อำเภอ สิบเอ็ด ตำบล สี่สิบเก้า หมู่บ้านราษฎรเดือดร้อนกว่า สองพันสามร้อย คนจังหวัดได้ให้ความช่วยเหลือเฉพาะหน้าโดยการจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นปัจจุบันสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ส่วนใหญ่คลี่คลายแล้ว นอกจากนี้องคมนตรีได้ประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการทบทวนแผนการช่วยเหลือและเชิญพระบรมราโชบายในการป้องกันภัยและการให้การช่วยเหลือของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากล่าวในที่ประชุมเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงาน
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ นครพนม และอุบลราชธานี เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สองร้อยแปดสิบสอง ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีณกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์แปด หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด อำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนที่เสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติในพื้นที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศ จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สองร้อยแปดสิบสอง ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจฐานปฏิบัติการกองกำลังชายแดนกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีณกองร้อยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง โดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่กำลังพลและเจ้าหน้าที่โดยกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเป็นหน่วยรับผิดชอบการปฏิบัติภารกิจตามแผนป้องกันชายแดนรับผิดชอบพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม และมุกดาหาร โดยปฏิบัติตามภารกิจ สาม ประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้แก่การเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดน การจัดระเบียบพื้นที่และแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน และการประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ต่อจากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สามร้อย ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนณฐานปฏิบัติการอนุพงศ์ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เสร็จแล้วเดินทางไปยังกองร้อยทหารพรานที่ สองสามศูนย์หนึ่ง ตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร เชิญสิ่งของพระราชทานในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สามร้อย ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนซึ่งปฏิบัติภารกิจป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยจากภายนอกประเทศ ตลอดจนการพิทักษ์ชีวิตและทรัพย์สินของราษฎรไทย รับผิดชอบในพื้นที่ชายแดน ห้า จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบด้วยบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และอำนาจเจริญ ระยะทางตามแนวชายแดนมีความยาวกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
องคมนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยได้รายงานการจัดการประชุมวิชาการนานาชาติการพัฒนาทางเลือกมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการพัฒนาทางเลือกเพื่อรับมือการท้าทายทุกประเด็นของโลกเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการผู้ปฏิบัติงานและองค์การระหว่างประเทศจาก ยี่สิบแปด ประเทศรวมถึงผู้แทนของหน่วยงานในประเทศเข้าร่วมงานจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ คนเพื่อแบ่งปันมุมมองที่จะช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพแนวทางการพัฒนาทางเลือกได้อย่างยั่งยืน โดยผลการประชุมจะนำไปเผยแพร่ในการประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติดของสหประชาชาติหรือ ซี เอ็น ดี สมัยที่ หกสิบแปด ซึ่งจะจัดขึ้นที่ณกรุงเวียนนาสาธารณรัฐออสเตรียในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในตอนบ่ายประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมอบแนวทางปฏิบัติเพื่อให้เกิดการประสานความร่วมมือภายในองค์กรและระหว่างองค์กรยึดหลักพระราชทานสืบสานรักษาและต่อยอดโดยเฉพาะการวิจัยสิ่งใหม่การสร้างตัวอย่างความสำเร็จการพัฒนาความสัมพันธ์กับผู้นำชุมชนและประชาชนพร้อมทั้งบูรณาการการทำงานมี สามสิบสี่ หน่วยงานร่วมสนับสนุนมูลนิธิร่วมจัดทำแผนปฏิบัติการในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงและโครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดินตามกรอบยุทธศาสตร์ระยะ ห้า ปีรวม สามร้อยสี่สิบสอง โครงการเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกในทุกมิติตอบโจทย์ความต้องการสอดรับกับบริบทชุมชนและทันต่อสถานการณ์ซึ่งจะดำเนินการในพื้นที่สูง สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กลุ่มบ้านใน สิบแปด จังหวัด